มาดูค้างคาวครับ ค้างคาวแม่ไก่ครับ เต็มเลยครับ ดูครับ อันนี้เป็นวัดโพธิ์ บางคล้านะครับอำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา ค้างคาวแม่ไก่เต็มเลยครับ ตัวใหญ่มากเลย ดูครับ มีอยู่ทุกต้นเลย ว่างๆก็แวะมาเที่ยวเลยนะครับ มาไหว้พระครับผม เต็มไปหมดเลยเจ้าค้างคาวแม่ไก่ ก็อยู่ไม่ไกลจากวัดโจโลนะครับ ห่างวัดโจโลห่างจากนี้ก็ประมาณ ไม่กี่โลนะครับ วัดโพธิ์บางคล้า เดี๋ยวต้องเดินทางต่อแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม Yhong Forlife ครับ สวัสดีครับ